เดี๋ยววันนี้พามาติดตามพร้อมๆกันนะคะสำหรับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศเกาหลีใต้ถ้าหากว่าย้อนกลับมาที่ย่านอิทวอนในเกาหลีใต้เนี่ยเราน่าจะจำกันได้นะคะก็คือเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามในการที่จะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องผ่านมาประมาณเดือนครึ่งแล้วยังไม่สามารถทำให้ตัวเลขมันลงไปอยู่ในระดับเดียวหรือว่าอยู่ในระดับ0คนได้เลยนะคะแต่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงอยู่ที่ระดับ 40-60 คนต่อวันมานานหลายสัปดาห์แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยระดับนี้มาโดยตลอดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ 46 คนส่งผลให้ณเวลานี้นะคะตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อในเกาหลีใต้สะสมแล้วนะคะอยู่ที่ 12,000 กว่าคนด้วยกันค่ะแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตรวมอยู่ที่281 คนผู้ติดเชื้อรวมนะคะ 12,484 คนค่ะเมื่อวานนี้อย่างที่รายงานไปนะคะที่เพิ่งเปิดเผยออกมาตัวเลขผู้ติดเชื้อใน46 คนเขาไปเจอคลัสเตอร์ใหม่ค่ะเป็นเรือขนส่งสินค้าที่เดินทางมาเทียบท่าที่เมืองปูซานนะคะเป็นเรือขนส่งสินค้าสัญชาติรัสเซียนั่นเองค่ะปรากฏว่ามีบรรดาลูกเรือที่โดยสารมาพร้อมกับเรือลำนี้เนี่ยพบผู้ที่ติดเชื้ออยู่ที่16 คนด้วยกันค่ะมันก็เลยกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่แล้วตอนนี้เนี่ยต้องมีการกักตัวพนักงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะที่สัมผัสใกล้ชิดกับบรรดาลูกเรือขนส่งสินค้านี้อย่างน้อยๆเนี่ย160 คนค่ะต้องกักตัวเอาไว้เพื่อที่จะดูอาการว่าติดเชื้อโควิด -19 ด้วยหรือไม่นะคะซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยณเวลานี้ก็คือยังไม่ได้อนุญาตให้บรรดาเรือท่องเที่ยวเนี่ยเข้าเทียบท่าแต่อย่างใดนะคะที่สามารถเข้าเทียบท่าได้ก็มีเพียงแค่บรรดาเรือขนส่งสินค้าที่จำเป็นที่จะเข้ามาส่งสินค้าในเกาหลีใต้เท่านั้นเองแต่ทีนี้มันมีอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นที่พนักงานที่ท่าเรือขนส่งสินค้ารวมไปถึงที่สนามบินเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องอยู่เลยก็คือเจ้าหน้าที่ที่จะไปตรวจคัดกรองคนที่เดินทางเข้ามาที่เกาหลีใต้เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดนี้เนี่ยมันน้อยเกินไปเพราะแต่ละวันเนี่ยมีคนเดินทางเข้ามาในเกาหลีใต้นะคะที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยๆ 3-4,000 คนแต่ เจ้าหน้าที่มีจำนวนที่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการคัดกรองมันอาจจะไม่ทั่วถึงก็เป็นเรื่องหนักเกินไปนะคะสำหรับพนักงานในปัจจุบันกับจำนวนที่มีไม่มากเพียงพอซึ่งรัฐบาลเองก็ออกมาให้คำมั่นนะคะว่าจะทำการว่าจ้างพนักงานเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะจะได้สามารถรับมือกับบรรดาผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศได้นี่ก็เป็นสถานการณ์ของเกาหลีใต้ณเวลานี้แต่ทีนี้ไปดูที่กรุงโซลเมืองหลวงของประเทศกันหน่อยค่ะล่าสุดนะคะนายกเทศมนตรีของกรุงโซลเนี่ยเขาออกมายอมรับ ว่า ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในระดับแบบนี้เราไม่สามารถจะทำให้ตัวเลขมันลดน้อยลงได้มีโอกาสสูงเหลือเกินค่ะที่ระยะเวลาอีก1เดือนต่อไปจากนี้จะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันในกรุงโซลเมืองหลวงนี้นะคะอย่างน้อยๆ800 คนต่อวันค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการแพร่ระบาดในชุมชนที่มันรุนแรงมากกว่าในปัจจุบันก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ต้องเร่งที่จะจัดการกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่อยู่ในหลักสิบอยู่นะคะขอให้ไม่เพิ่มขึ้นไปอยู่ในหลักร้อยเพราะอีก1เดือนต่อไปจากนี้ก็ต้องติดตามกันดูละค่ะว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในกรุงโซลของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้เป็นการแถลงของนายกเทศมนตรีกรุงโซลเลยนะคะเพิ่งจะแถลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง ในขณะเดียวกันค่ะ อยากพาไปที่เมืองแทกูกันหน่อยจำกันได้ใช่ไหมคะการระบาดรอบแรกสุดของเกาหลีใต้ที่เมืองแทกูซึ่งเป็นการระบาดจากโบสถ์ชินชอนจีที่มีคุณป้าที่หลายๆคนเรียกกันว่าคุณป้ามหาภัยเนี่ยนะคะติดเชื้อแล้วก็เข้าไปประกอบพิธีกรรมภายในโบสถ์แห่งนี้สุดท้ายการประกอบพิธีกรรมซึ่งมีคนอยู่รวมกันมากๆก็ส่งผลให้มีการระบาดภายในโบสถ์ชินชอนจีแล้วก็บรรดาสมาชิกของโบสถ์เนี่ยติดเชื้อกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะล่าสุดค่ะทางการของเมืองแทกูมีการยื่นฟ้องโบสถ์ชินชอนจีแล้วก็ลีมันฮีซึ่งเป็นประธานของโบสถ์แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นต้นตอของการระบาดอย่างหนัก ทางการของเมืองแทกูได้มีการเรียกร้องค่าชดเชยจากโบสถ์ชินชอนจีแห่งนี้เนี่ย 100,000 ล้านวอนค่ะตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 2,600 ล้านบาทนะคะทางการของเมืองแทกูเขาบอกแบบนี้ว่าการระบาดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมที่มันหนักมากๆตอนนั้นเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยหลายร้อยคนทีเดียวเนี่ยนะคะบอกว่าทางการต้องใช้เงินไปกับมาตรการต่างๆเยอะมากจริงๆทั้งเรื่องของการตรวจหาเชื้อทั้งเรื่องของการกักกันตัวนะคะ มาตรการด้านสาธารณสุขต่างๆเนี่ยเรียกว่าระดมกำลังทุกอย่างเลยเพื่อที่จะทำการตรวจหาเชื้อในเมืองแทกูให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยในช่วงแรกที่ทางการของเมืองแทกูได้มีการเรียกร้องให้โบสถ์ชินชอนจีเนี่ยมีการเผยแพร่สำหรับรายชื่อของสมาชิกของผู้ที่เข้าไปร่วมพิธีกรรมภายในโบสถ์แห่งนี้ปรากฏว่าทางโบสถ์เองก็ไม่ได้ยินยอมที่จะเปิดเผยรายชื่อออกมาแบบจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการตามตัวได้ไม่มากนักสุดท้ายเกิดการระบาดเป็นวงกว้างตามมาเนี่ยนะคะตอนนั้นเรียกว่าพูดง่ายๆก็คือเรียกว่าแทบจะไม่ได้รับความร่วมมือกับทางโบสถ์เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการเรียกร้องค่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะจากการระบาดเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานอกจากนี้ค่ะ ทาง KCDC นะคะกรมควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้ก็ออกมาเปิดเผยว่าเฉพาะที่เมืองแทกูซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดในช่วงแรกของเกาหลีใต้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะพบผู้ติดเชื้อที่เมืองแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,901 คน ซึ่ง61%ของจำนวนผู้ติดเชื้อที่เมืองนี้ก็คือมาจาก การเข้าร่วมพิธีกรรมที่โบสถ์ชินชอนจีแห่งนี้นั่นเอง นอกจากนี้ค่ะถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ทางการท้องถิ่นของเมืองแทกูเองเขาก็มีการยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่ของลัทธิแล้วนะคะที่มีการปกปิดรายชื่อสมาชิกแล้วก็การรวมตัวเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆจนไม่เป็นไปตามมาตรการกักตัวแล้วก็การฆ่าเชื้อด้วยนะคะไม่มีการฆ่าเชื้อที่สะอาดมากเพียงพอภายในพื้นที่โบสถ์และจากนั้นเมื่อเดือนมีนาคมค่ะก็มีการบุกเข้าไปที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่ลัทธิที่โบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มีการนำเอาภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดจนบรรดาฮาร์ดดิสก์ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเอามาตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอการประกอบพิธีกรรมที่ผิดกฎหมายอีกด้วยแล้วก็ทางการเมืองแทกูก็ยังขอให้ศาลเนี่ยทำการยึดทรัพย์ของโบสถ์แล้วก็ประธานลัทธิด้วยนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ประเทศเกาหลีใต้ที่ณเวลานี้ยังคงต้องจับตาดูกันอยู่นะคะเพราะยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงง่ายๆสำหรับการระบาดในรอบที่2แต่ไม่ใช่เฉพาะที่เกาหลีใต้เท่านั้นนะคะที่ต้องจับตาดูเพราะตอนนี้เริ่มมี สัญญาณของการระบาดรอบที่2เกิดขึ้นในบางประเทศที่ยุโรปแล้ว